สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างศิษฐ์ ลำเพลิน Official นะครับ พี่น้อง สุดยอดเลยครับพี่น้อง โอ้โห ฉากประตูทางเข้าครับ เฉพาะประตูทางเข้าก็คุ้มแล้วครับ โอ้ย LED พี่น้อง
ของเต็นท์นะครับ ที่เต็นท์เราตากผ้าอีก 10 นาทีนะครับ
ในเอาได้ไหม เอามา มา อยู่แล้วเลยนะคุณเดี๋ยวเรา
ไอ้ป้ายกันเลย ไม่เช็คอีกรอบนึงว่ามันถูกไหม ไม่ถูก
โอ้ ภาษาเนาะพี่น้อง เริ่มแล้วครับ เริ่มทำการแสดงแล้วครับ ทีมเวทีเฮาครับพี่น้อง นะครับ งานสุดท้าย แล้วก็ท้ายสุดนะครับ ของฤดูกาลนี้ครับพี่น้อง ฤดูกาลนี้ทีมนี้จะไม่ได้ตั้งเวทีอีกแล้วครับ คืนสุดท้ายและคืนท้ายสุดนะครับ สวัสดีครับ สวัสดี
เจ้าไปลงอย่างมัน
ฮะ
เจ้าไปตึงแหงมาหั่นน่ะ บ่ต้องเอาหลายเด้อ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี โอ้
แบงไหนมา
ตึกพายสะพานนี่
ได้บ่
ไปหาหกตัวเลยละ
โอ้
มีแต่หิน
บ่เบิ่งในคลิปหรือบ่เบิ่ง
โอ้ยเปียวเหาะไหม เหาะเหาะให้แท้ขันไม่แม่นเหาะว่าอะไรปะนี่ นี่เละ กัดดังเอาเหาะแม่นวะ ฮะ
บ่แม่นเนาะ
ยัง
กำ
เนี่ย
ใส่ผู้เป็นกำ
บ่ โอ้ยมีเหาะให้หลายไปเนาะ
กำบ่แม่นเนาะห่วย
เออเอากำกับกำ
เมื่อไหร่ได้ทางน้ำได้ทางเดียว
โอ้
ทางน้ำแข็งเดียว
จะจมมือขึ้นไหมเนาะว้า จมเหาะหักได้ปะ
ป้าดีแล้วค่อยเร็วอ่ะถ้ามันสั่งเลยเลยนี่ ถังน้ำแข็งเพิ่นหน่อยเนี่ยกับไข่บาน
พี่น้อง อาจจะได้ตั้งเวทีนี้เป็นครั้งสุดท้ายนะครับ สำหรับฤดูกาลนี้ ฤดูกาลหน้าว่ากันใหม่
ครับผม
ฤดูกาลนี้พอแล้วใช่ไหม
ฤดูกาลนี้
พอแล้ว
ปิดฤดูกาลครับ
ปิดฤดูกาลแล้วจบแล้ว game over แล้ว
ฤดูกาลหน้าและหน้าและหน้าไปอีก
<laughs> ฤดูกาลหน้าก็ว่ากันใหม่ฤดูกาลนี้ไม่ตั้งแล้วครับ
ตั้งเวทีครั้งสุดท้ายของฤดูกาลนี้และฤดูกาลหน้าและฤดูกาล
เห็นไปเห็นไป ส่งไปเลย เออ เอาอันล่าสุดนะ ผู้รับเหมากำลังมานะครับตอนนี้โอ้ถอดเกิบใส่แล้วป่ะปะ เอาอย่าลืมนะป๋านะอย่าลืม เดี๋ยวจะให้ได้ตั้งตัวได้เลยนะงวดนี้ ฮะ งวดนี้ตั้งตัวได้เลย งวดนี้ได้ตั้งตัวได้เลยนะป๋า
เอาไป
ไม่บอกเขาไม่ให้บอกเขาไม่ออกเขาไม่ให้ออกโซเชียลไม่ให้ออกสื่อไปถามลูกพี่เอา
พี่ใด เอ็ด
ผมซื้อลูกพี่แล้ว งาน
บอกว่าอะไร
ถือเอ้าผมซื้อตัวไหนซื้อน้ำผมตัวนั้นละ
บอกนี่เนาะ
เอามาบอกกันไงเนาะซื้อกันตัวนะพ่อ <laughs> สวัสดีครับสวัสดีฮะ
ไปยังมา
ตึกไปหนีมาถ่ายคลิปแล้วมาตึกเอาแหมาแล้วมาตึกป่า
เอาได้ปะ
เอ้ยหลายๆคำเดียวมาเรียงนี่
ใช้มหาที่เตียงครับเสียนักล่าเดิมพันอยู่ใช้มหาที่เตียงครับ
แข่งมาตั้งเวทีครับบนเรื่องนี้ยังครับ
เดิมพันยังเนี่ยเฮ้ย โอ้
เขาจะเอาเครื่องดื่มมามอบให้หัวหน้า
นักพนันหนุ่มโอ้บ้านฮักบ้านฮักเบ้าตุ้ยป่ะ โอ้ครับ ครบคนป่ะครับเนี่ย เตี้ย โอ้ยเขาคือไม่ได้กินหรอกครับ <laughs> เอามาใหม่ที่มีก่อนก็จะไม่ได้กินหรอก อ๋อสวัสดีครับสวัสดีสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับสวัสดี
ได้ยังได้ยังได้
เสื้อเลย ทำซื้อตำรวจซื้อผมซื้อตัวไหนซื้อตัวนั้นละ
เดี๋ยวบุรุษซื้อตัวไหน
เอาก็ซื้อน้ำ
มันงามบ่นั่นน่ะมันงามบ่
ซื้อลูกพี่ตัวนะฮะ
งามบ่
อันไหน
อันนั้น เว้ากันไว้น่ะ
ไก่หึงหมาโอ้ยอีกตัว โอ้ยเตือกตกใจหมดเลย โอ้ย อ๋อตื่นเหมือนตื่นเหมือนโอ้ยมาเลยขวัญเลยมาเลยขวัญเลย โอ้งามเลยมั้งเอา งามงามมาหมาตัวนั้นเอาหมานะพ่อ ออกไปดำหน้าสองมือ มันกัดตะไคร่เข้าไปไก่น้อย18ตัวมัน เมียนมัดเลย
ฟังแล้วบ่เป็นตาเอาไปจะนึง
ว่าแม่นอันหมาอยู่หน้าดิ หมาอยู่หน้ามันมี5ตัว บัดนี้ มันตายตัวหนึ่งเหลืออยู่4บัดนี้4ตัวนี่ มันจะมาเข่ามูตู้ตัวเดียว ตัวนั้นนี่มันจะไปทำกันมาเด้ไปใส่จะไปทำกันแต่ว่าตัวนี้นี่เห็นหน้าผมเรียนหนีบางนี้พิรุธแล้วว่าแม่นอะไรแล้ววะ โอ้ พ่อเด้อ นะครับพี่น้อง เอาไว้ไปใช้นะ เขาตั้งไว้ที่ก่อนเดี๋ยว นะครับพี่น้อง
เราวัดเราไม่ตะเกียบวัดนะ
เอาพี่น้องขอบคุณครับขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมชมแล้วกดไลค์กดแชร์ครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า